ครับสวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนก็ติดค้างกันไว้ตั้งแต่คราวก่อนนะครับตามที่สัญญากันไว้ว่าจะมานำเสนอหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ซึ่ง คราวนั้นนะครับก็หมดเวลาซะก่อน นี้เราก็มาต่อนะครับศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาสำคัญที่เรียนในระดับชั้นม หก นะครับ โดยคำศัพท์แล้วนะครับอิสลามหรืออัสมะนี่ คำแปลของมันก็แปลว่ายอมจำนนต่อพระเจ้านะครับ สลีมะแปลว่ารอดพ้นแปลว่าปลอดภัยแปลว่าบริสุทธิ์นะครับ ส่วน คำว่ามุสลิมหรือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยชาวมุสลิมเนี่ย ก็แปลว่าผู้แสวงหาสันตินะครับผู้ใฝ่หาเสริมสร้างสันติภาพนะครับอันนี้คือความหมายโดยคำศัพท์นะครับ ทีนี้เรามาศึกษาประวัติของผู้ที่ถ่ายทอดศาสนาอิสลามแก่ชาวโลกนะครับก็คือนบีมูฮัมมัดนบีมูฮัมมัดนี้ก็อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเกิดที่เมืองเมกกะนะครับก็เป็น เด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับเลี้ยงสัตว์ในแถวนั้นนะครับพอ อายุได้ยี่สิบห้าปีก็ได้แต่งงานกับ เจ้าของ คาราวานสินค้าที่ชื่อนางคอดียะนะครับตอนนั้นนางอายุได้สี่สิบปี นะครับท่านมูฮัมหมัดนี้อายุยี่สิบห้าปีห่างกันสิบห้าปีนะครับ ก็ได้ รับความไว้วางใจนะครับจนได้รับ ฉายาว่าเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อนางนะครับ ก็แต่งงานกันและก็มีลูกด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นพออายุสี่สิบนะครับ ก็ เกิดความฝันขึ้นมานะครับว่า พระเจ้าได้เลือกนบีมูฮัมหมัดให้เป็น ผู้ที่เป็นศาสนทูตนะครับ เพื่อถ่ายทอดคำสอนของพระเจ้า ต่อประชาชนในแถบนั้นนะครับ เพราะนั้น ในฐานะศาสนทูตนะครับ ก็เชื่อในทูตสวรรค์นะครับมาลาอิกะที่ชื่อว่ายิบรออีลนี่ก็ มอบความไว้วางใจให้ พระมูฮัมหมัดนี้เป็นศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับก็สั่งสอนอยู่ที่ เมืองเมกกะนี่นานถึงสิบสามปีนะครับ แต่ก็ไปขัดแย้งกับชนอีกกลุ่มหนึ่งนะชื่อว่าเผ่ากุเรสนะเผ่ากุเรส กันนี้ก็ค่อนข้างขัดแย้งกันรุนแรงถึงขนาด ท่านมูฮัมหมัดนี่ถูกลอบทำร้ายนะครับ และก็คนของท่านเองท่านจึงวางแผนนะครับให้คนของท่านนี่อพยพไปอยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองเมดินานะครับ จากนั้นท่านก็ ทยอยไปตามนะครับหลังจากเกิดการปะทะกัน นะครับในในเมืองเมกกะบ่อยครั้งขึ้นนะเพราะนั้น ฮิจเราะห์ศักราชนี้ไม่ได้เหมือน ของคริสต์ของพุทธนะครับของพุทธนี่เอาวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับส่วนของคริสต์นี่เอาวันประสูติของพระเยซู ส่วนฮิจเราะห์ศักราชของนบีมูฮัมหมัดนี้เอาวันย้ายเมืองนะครับ อพยพจากเมืองเมกกะไปเมืองเมดินานะครับนี่ก็เป็นฮิจเราะห์ที่หนึ่งนะครับ เพราะนั้นท่านนบีมูฮัมหมัดนี่ก็ไปสั่งสอน หลักธรรมคำสอนของอิสลามอยู่ที่เมดินาอีกสิบสามปีสรุปแล้วท่านถ่ายทอดคำสอนของอิสลามอยู่ยี่สิบสามปีนะครับ พระเยซูนี่แค่สามปีพระพุทธเจ้านี่สี่สิบห้าปีนะครับ ในการถ่ายทอด หลักคำสอนแก่ประชาชนนะฮะ วันนั้นก็เป็นการบูรณาการ เรื่องหลักศาสนาสำคัญของโลกทีนี้เรามาดูว่าหลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามมีอะไรบ้าง โดยหลักๆแล้วนะครับของอิสลามนั้นสอนเรื่องศรัทธาหกและปฏิบัติห้าทีนี้เรามาลงลึกว่าศรัทธาหกมีอะไรบ้าง ศรัทธาหกหนึ่งศรัทธาในอัลเลาะห์นะก็คือห้ามถือนับถือพระเจ้าอื่นนอกจาก พระอัลเลาะห์นะครับ ก็ นี่คือคำปฏิญาณของทุกคนของชาวมุสลิมนะครับข้อสอง ศรัทธาในมาลาอิกะนะครับคือทูตสวรรค์นั่นเอง ถ้า ศาสนทูตนี่ก็คือศาสดานั่นเองอันนี้มาลาอิกะเป็นทูตสวรรค์เป็นเทพเจ้า องค์รองๆจาก อัลเลาะห์นะครับ ที่เป็นสมุนของอัลเลาะห์นั่นเองต่อไปสามศรัทธาในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเป็นคัมภีร์ที่ถือว่าเป็นองค์การสวรรค์นะครับที่ เป็นหลักในการถ่ายทอด ให้ประชาชนนี้ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็มีสันติในสังคม ศรัทธาข้อที่สี่ศรัทธาในวันพิพากษาโลกนะครับโดยเชื่อว่าวันหนึ่งโลกนี่จะล่มสลายไปนะครับ แล้วก็คนที่ทำความดีก็จะถูกพิพากษาให้ไปสู่สวงสวรรค์คนที่ทำชั่วก็จะลงนรกไป อันนี้ก็แม้แต่ว่าคนที่เป็นอยู่คนที่ตายแล้วก็ตามก็มารับคำพิพากษาเมื่อถึงวันสิ้นโลกนะครับอันนี้ตามความเชื่อของศาสนาอิสลาม ศรัทธาที่ห้าศรัทธาในกฎสภาวะของพระเจ้านะครับ คือเชื่อว่าพระเจ้านี่สามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แม้แต่ชีวิตของมนุษย์ทุกคนสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นไปตามองค์การของพระเจ้านะครับอะไรๆก็พระเจ้าบันดาลหรือที่เรารู้จักในนามของโอ้ my God นั่นเอง <laughs> คล้ายๆของศาสนาคริสต์นะครับอะไรก็พระเจ้าบันดาลเพราะว่าพระเจ้านี้ นอกจากสร้างสรรพสิ่งแล้วก็ยังบันดาลให้สรรพสิ่งเป็นไปด้วยนะครับส่วนของพุทธเรานี่อาจจะ มีช่วงที่คล้ายอยู่นิดหนึ่งแต่เราไม่ใช่เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้านะของเราเป็นอเทวนิยมของพุทธนี่แต่ว่าก็ ก็มีการเชื่อมโยงกับพุทธะอยู่นะครับเพราะว่า ท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมานี่มีดวงจิตนะครับมีดวงจิตที่เป็นพุทธะนะมีการรู้การตื่นเกินการเบิกบาน ไม่ต่างจากดวงจิตของสิทธัตถะเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว เรามีเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะอยู่ในทุกดวงจิตอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขาดการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมันก็เลยไม่เกิดมรรคเกิดผลอะไรถ้าเรามีความเพียรพยายามนะครับเมล็ดแห่งพุทธะนี้ก็จะเติบโตอยู่ในทุกดวงจิตนับตั้งแต่การมีสติ สัมปชัญญะต่อเนื่องกันไปจนเกิดปัญญาปัญญาต่อเนื่องนานๆก็จนจนถึง โน่นแหละ หลักหมายปลายทางสุดท้ายก็คือนิพพานนะครับก็คือความหลุดพ้นทุกชีวิตมีเป้าหมายอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราก้าวไม่ถึงเรามีความสุขและก็ตายไปในโลกียสุขเราไม่เดินเส้นทาง จนกระทั่งถึงปลายทางในโลกุตตรสุขนะครับก็คือได้บรรลุธรรมขั้นสูงนั่นเอง ไปดู ปฏิบัติห้ามีอะไรบ้างครับว่าปฏิบัติห้าหนึ่ง ปฏิบัติ ปฏิญาณตนนะครับปฏิญาณตนอันนี้เป็นหัวใจของชาวอิสลามเลยนะครับ ปฏิญาณตนต่อพระเจ้าว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลเลาะห์นะครับก็จะปฏิบัติปฏิญาณอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถือว่าพระเจ้าองค์เดียวต่อไปปฏิญาณข้อปฏิบัติข้อที่สองก็คือการละหมาดการละหมาดก็คือการทำความเคารพเพื่อปฏิญาณตนต่อพระเจ้านั่นเองก็ทำวันละห้าครั้งนะครับจำง่ายๆหนึ่งย่ำรุ่งย่ำรุ่งก็ลอยต่อจากคืนมหาวัน นะครับเป็นรอยต่อนะครับ ระหว่างคืนกับวันย่ำรุ่งสองกลางวัน สามตอนเย็นตอนเย็นยังไม่ค่ำนะครับสี่พลบค่ำย่ำค่ำนั่นเองรอยต่อระหว่างวันและคืนย่ำรุ่งระหว่างคืนและวันต่อมหาวัน ส่วนย่ำค่ำหรือพลบค่ำต่อระหว่างวันไปหาคืน ส่วนครั้งที่ห้านั้นตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืน อาจจะเลยย่ำค่ำไปแล้วหลายชั่วโมงก็แล้วแต่ความสะดวกของคนที่ ปฏิบัตินะครับ ไปดูข้อที่สามการถือศีลอดนะครับหรืออดอาหารอดน้ำอดการร่วมประเวณีนั่นแหละหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ตะวันขึ้นจนถึงตะวันตกในช่วงหนึ่งเดือนของแต่ละปีเรียกว่าเดือนรอมฎอนนะครับ เดือนเก้าของ ของชาวมุสลิมนะ ไม่กลืนแม้กระทั่งน้ำลายนะครับอันนี้คือการปฏิบัติที่เคร่งครัดการถือศีลอดนั่นเองเพื่อให้รู้รสชาติของความ ทรมานนะครับจะได้ เห็นอกเห็นใจเวลา สัตว์อื่นได้รับการทรมานนะครับ ต่อไปการปฏิบัติข้อที่สี่การบริจาคซะกาตอันนี้ก็คือ การ ลดความเห็นแก่ตัวนั่นเองโดยการให้ทานให้บริจาค โดยมีหลักว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เขาเรียกว่าบริจาคซะกาตนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของแต่ละคนควรเป็นไปเพื่อการบริจาคแก่คนอื่นนะครับ ต่อไปการปฏิบัติข้อที่ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับซึ่งทำกันที่ บริเวณวิหารกาบะ ที่เมืองเมกกะนะครับ งั้นชาวมุสลิมทุกคนถ้าหาก บรรลุนิติภาวะและก็มีสติสัญญาสมประกอบนะครับมีสุขภาพแข็งแรงและก็มีเงินเพียงพอนี่ ควรเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกกะนี่ให้ได้ปีละหนึ่งครั้งถือว่าเป็นบุญเป็นการปฏิบัติหนึ่งในห้าของชาวมุสลิม สำหรับวันนี้นะครับ หลักประวัติของศาสนาอิสลามและก็ศรัทธาหกปฏิบัติห้าขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ